พลังของวันนี้ กุญแจสู่ความสำเร็จที่คุณมองข้ามไป สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องสำเร็จด้วย Mindset ช่องที่จะช่วยให้คุณค้นพบพลังในตัวเอง และสร้าง Mindset ที่นำไปสู่ความสำเร็จในทุกด้านของชีวิตครับ วันนี้ผมอยากชวนทุกคนมาเจาะลึกถึงหนึ่งในแนวคิดที่ทรงพลังที่สุด ที่คนส่วนใหญ่มักมองข้ามไป นั่นคือพลังของวันนี้ครับ เรามักจะพูดถึงเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต แผนการที่ซับซ้อน หรือความฝันที่อยากให้เป็นจริง แต่เรามักจะลืมไปว่าก้าวแรกและก้าวที่สำคัญที่สุด เริ่มต้นขึ้นในวันนี้ครับ หลายครั้งที่เรามีไอเดียดีๆ มีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ แต่เรากลับไม่ได้เริ่มต้นลงมือทำสักที เพราะเรามัวแต่รอพรุ่งนี้ หรือรอความพร้อมที่สมบูรณ์แบบ ซึ่งมันอาจจะไม่มีอยู่จริงเลยก็เป็นได้ วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจว่าทำไมการลงมือทำในวันนี้ถึงสำคัญที่สุด แล้วเราจะใช้พลังของวันนี้เพื่อก้าวไปสู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างไร เพื่อให้คุณไม่พลาดโอกาส และสามารถสร้างความสำเร็จได้จริงในทุกวันครับ กับดักแห่งการรอคอย เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำ ทำไมเราถึงชอบผลัดวันประกันพรุ่ง ทำไมเราถึงรอคอยพรุ่งนี้ที่แสนวิเศษ หรือโอกาสที่สมบูรณ์แบบที่ไม่รู้ว่าจะมาถึงเมื่อไหร่ สาเหตุหลักๆ ที่ทำให้เราตกหลุมพรางนี้มีหลายประการครับ ความกลัวและอคติทางจิตวิทยา กลัวความล้มเหลว เรากลัวว่าจะทำได้ไม่ดีพอ กลัวการถูกวิจารณ์ กลัวว่าผลลัพธ์จะไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง ความกลัวนี้เลยทำให้เราเลือกที่จะไม่เริ่มต้นเลยดีกว่า เพราะการไม่ทำอะไรเลย เท่ากับไม่มีโอกาสล้มเหลว กลัวความสำเร็จ ฟังดูแปลกใช่ไหมครับ แต่บางคนก็กลัวความสำเร็จครับ เพราะความสำเร็จมักจะมาพร้อมกับความรับผิดชอบที่มากขึ้น ความคาดหวังที่สูงขึ้น หรือการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คุ้นเคย อคติในการวางแผนหรือ planning fallacy เรามักจะประเมินเวลาที่ต้องใช้ในการทำงานต่ำกว่าความเป็นจริง และประเมินความสามารถในการควบคุมสถานการณ์ในอนาคตสูงเกินไปทำให้เราคิดว่าพรุ่งนี้มีเวลาเยอะแยะ เดี๋ยวค่อยทำ ความต้องการความสมบูรณ์แบบหรือ perfectionism เราอยากให้ทุกอย่างออกมาดีที่สุดไม่มีที่ติ เลยมัวแต่คิดวางแผนตรวจสอบซ้ำแล้วซ้ำอีก จนไม่ได้ลงมือทำจริงๆ เพราะรู้สึกว่ามันยังไม่สมบูรณ์แบบพอ หรือยังไม่พร้อม 100%ครับ ภาระที่ดูใหญ่เกินไป เมื่อเรามองเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ เราอาจรู้สึกท่วมท้น ไม่รู้ว่าจะเริ่มตรงไหน หรือคิดว่าต้องใช้พลังงานมหาศาลในการทำให้มันสำเร็จ ความรู้สึกนี้เลยทำให้เราเลือกที่จะไม่ทำอะไรเลยดีกว่า เพราะมันดูเป็นเรื่องที่ยากเกินกำลังของเรา แต่ความจริงก็คือ พรุ่งนี้ไม่เคยมาถึงในแบบที่เราจินตนาการไว้เลยครับ พรุ่งนี้ก็คือวันนี้ในอีกวันหนึ่งเท่านั้น และการที่เราผลัดวันประกันพรุ่ง ไม่ใช่แค่ทำให้เสียเวลา แต่ยังทำให้เราเสียโอกาส เสียพลังงาน และอาจสร้างความเครียด ความรู้สึกผิด และความรู้สึกเสียดายที่ตามมาในภายหลังครับ พลังของก้าวแรกที่เล็กจิ๋วสร้างโมเมนตัมแห่งความสำเร็จ คุณไม่จำเป็นต้องพิชิตโลกทั้งใบในวันนี้ครับ คุณแค่ต้องเริ่มต้น และการเริ่มต้นที่มีประสิทธิภาพที่สุดคือการเริ่มต้นเล็กๆ ลองนึกภาพก้อนหินก้อนใหญ่ที่วางนิ่งๆ การจะขยับให้มันเคลื่อนที่ต้องใช้แรงมหาศาลใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราเริ่มด้วยการออกแรงแค่เล็กน้อย ให้มันขยับได้นิดเดียว นั่นคือการสร้างโมเมนตัมครับ เมื่อมันเริ่มเคลื่อนที่แล้ว การจะทำให้มันเคลื่อนที่ต่อไปก็ง่ายขึ้นมากครับ หลักการสำคัญคือก้าวแรกที่ไม่สามารถปฏิเสธได้ หรือที่บางคนเรียกว่ากฎ 2 นาที หรือ the 2 minute rule จากหนังสือ Atomic Habit ของ James Clear ไม่ต้องทำทั้งหมดแค่เริ่มทำ ถ้าคุณอยากเขียนหนังสือ ไม่ต้องตั้งเป้าว่าต้องเขียนให้จบเล่มในวันนี้ แค่เปิดคอมพิวเตอร์แล้วพิมพ์ประโยคแรก หรือแค่เขียนหัวข้อแรกออกมาก็ได้ครับ เริ่มจาก 2 นาที ถ้างานไหนที่คุณรู้สึกว่าต้องใช้เวลาเยอะ หรือไม่อยากทำเลย ลองตั้งใจทำแค่ 2 นาทีดูครับ อยากออกกำลังกาย แค่ใส่รองเท้าวิ่งแล้วเดินรอบบ้าน 2 นาที อยากทำความสะอาดบ้าน แค่เก็บจานหนึ่งใบ แล้วล้างแค่ 2 นาที อยากเรียนภาษาใหม่ แค่เปิดแอปเรียนภาษา แล้วเรียนคำศัพท์หนึ่งคำหรือประโยคสั้นๆหนึ่งประโยค ใช้เวลาไม่เกิน 2 นาทีทำไมแค่ 2 นาทีถึงมีพลัง 2 นาทีนี้จะช่วยเอาชนะแรงเฉื่อยในตัวเรา มันเป็นเวลาที่สั้นมาก จนสมองของเราไม่รู้สึกต่อต้าน และบ่อยครั้งคุณจะพบว่าเมื่อคุณได้เริ่มทำแล้ว ความรู้สึกอยากทำต่อก็จะตามมาเอง เพราะโมเมนตัมได้ถูกสร้างขึ้นแล้วครับ นี่คือการเปลี่ยน mindset จากฉันต้องทำทั้งหมดให้สมบูรณ์แบบ ไปสู่ฉันจะเริ่มต้นเดี๋ยวนี้ และเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน นี่คือการเปลี่ยน mindset จากความกลัวที่จะไม่สมบูรณ์แบบ ไปสู่ความกล้าที่จะเริ่มลงมือทำไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร มันคือประโยชน์มากกว่าการรอคอย คือโอกาสในการฝึกฝน mindset เพื่อให้โอบรับความสำเร็จที่เกิดขึ้นในวันนี้ครับ 3 ขั้นตอนลงมือทำวันนี้ให้มีพลังสูงสุด เพื่อนำพลังของวันนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ผมมี 3 ขั้นตอนง่ายๆ ที่คุณสามารถนำไปปรับใช้ได้ทันที ระบุภารกิจหลักหนึ่งอย่างที่สำคัญที่สุดของวันนี้ ในบรรดางานทั้งหมดที่คุณต้องทำหรือเป้าหมายที่คุณอยากเริ่มต้น ให้คุณเลือกงานที่สำคัญที่สุด หรืองานที่คุณรู้สึกว่าถ้าทำสำเร็จในวันนี้ มันจะสร้างผลกระทบที่ใหญ่ที่สุด หรือทำให้คุณรู้สึกสำเร็จมากที่สุดมาแค่หนึ่งอย่าง เท่านั้น การโฟกัสไปที่หนึ่งอย่างจะช่วยลดความรู้สึกท่วมท้น และทำให้คุณมีทิศทางที่ชัดเจน ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณมีเป้าหมายอยากมีสุขภาพดี ภารกิจหลักวันนี้อาจจะเป็นเตรียมอาหารคลีนสำหรับมื้อเย็น หรือเดิน 30 นาทีครับ หั่นภารกิจนั้นให้เล็กจิ๋วจนไม่อาจปฏิเสธได้ เมื่อคุณมีภารกิจหลักหนึ่งอย่างแล้ว ให้ถามตัวเองว่า อะไรคือก้าวแรกที่เล็กที่สุดที่ฉันสามารถทำได้ในเวลาไม่กี่นาที หรือไม่เกิน 5-10 นาที ถ้าภารกิจคือหางานใหม่ ก้าวแรกที่เล็กจิ๋วอาจจะเป็น เปิดเว็บไซต์หางานหนึ่งเว็บไซต์ หรืออ่านเงื่อนไขตำแหน่งงานที่สนใจหนึ่งตำแหน่ง ถ้าภารกิจคือเรียนภาษาอังกฤษ ก้าวแรกที่เล็กจิ๋วอาจจะเป็น เปิดแอปเรียนภาษา 2 นาที หรือเรียนคำศัพท์ใหม่ 1 คำ หรือประโยคสั้นๆ 1 ประโยค ใช้เวลาไม่เกิน 2 นาที สิ่งสำคัญคือการเอาชนะแรงเฉื่อยเริ่มต้นครับ ผมเองก็เคยเป็นคนที่ชอบผลัดวันประกันพรุ่งนะครับ โดยเฉพาะเวลาที่ต้องเริ่มโปรเจกต์ใหญ่ ๆ หรือเรียนรู้เรื่องใหม่ ๆ ที่ดูซับซ้อน อย่างตอนที่ผมเริ่มทำช่องสำเร็จด้วย Mindset ใหม่ ๆ นะครับ ผมรู้สึกท่วมท้นมากกับการเรียนรู้เรื่องการถ่ายวิดีโอ การตัดต่อ การเขียนสคริปต์ ผมมักจะคิดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยดูวิธีตัดต่อ หรือรอให้มีเวลาเยอะๆก่อนค่อยเริ่มเขียนสคริปต์ ซึ่งมันทำให้ผมไม่ได้เริ่มต้นสักที จนผมได้เรียนรู้เรื่องพลังของวันนี้ และหลักการก้าวแรกที่เล็กจิ๋ว ผมเลยลองเปลี่ยนความคิดครับ ผมตั้งเป้าแค่ว่า วันนี้ฉันจะลองเปิดโปรแกรมตัดต่อวิดีโอ แล้วลองตัดต่อวิดีโอแค่ 5 นาที หรือวันนี้ฉันจะเขียนสคริปต์แค่1 พารากราฟ การทำแบบนี้มันลดความกดดันลงไปเยอะมากครับ และเมื่อผมได้เริ่ม ผมมักจะทำต่อได้มากกว่าที่คิด และนั่นแหละครับ คือสิ่งที่ทำให้ช่องนี้ได้เกิดขึ้นมา และเติบโตมาถึงวันนี้ครับ โอบรับวันนี้เพื่อชีวิตที่ดีขึ้น จำไว้ว่าวันนี้คือของขวัญที่สำคัญที่สุดครับ เป็นเวลาที่คุณมีพลังในการสร้างสรรค์และเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้นได้จริง ๆ คุณไม่จำเป็นต้องรอวันจันทร์หน้า เดือนหน้า หรือปีหน้าเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ วันนี้คือวันที่คุณสามารถปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความสำเร็จได้ วันนี้คือวันที่คุณสามารถเรียนรู้จากความผิดพลาด และเติบโต วันนี้คือวันที่คุณสามารถสร้างนิสัยเล็ก ๆ ที่จะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต อย่าให้พรุ่งนี้ที่ไม่เคยมาถึง หรือความสมบูรณ์แบบที่จับต้องไม่ได้ มาพรากโอกาสในการลงมือทำของคุณในวันนี้ครับ เริ่มจากก้าวเล็ก ๆ ที่คุณสามารถทำได้ในวันนี้ แล้วคุณจะเห็นว่าโมเมนตัมจะพาคุณไปได้ไกลกว่าที่คุณคิด ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เริ่มต้นจากการสะสมของก้าวเล็ก ๆ ในแต่ละวันที่คุณลงมือทำครับ บทสรุปนะครับ ถ้าคุณได้เรียนรู้และรู้สึกมีพลังจากคลิปพลังของวันนี้นะครับ ผมอยากชวนให้คุณนำแนวคิดนี้ไปลองใช้ในชีวิตประจำวันของคุณดูนะครับ ลองระบุภารกิจหลักหนึ่งอย่างที่คุณอยากเริ่มต้นในวันนี้ จากนั้นหั่นมันให้เหลือก้าวแรกที่เล็กที่สุดที่คุณสามารถทำได้ในไม่กี่นาที และสุดท้ายลงมือทำทันทีโดยไม่ต้องคิดเยอะ การลงมือทำในวันนี้ไม่ใช่แค่การบรรลุเป้าหมาย แต่คือการฝึกฝน mindset ของคุณให้แข็งแรงขึ้นทุกวันครับ ถ้าคุณเห็นคุณค่าของคลิปนี้ และอยากให้ช่องสำเร็จด้วย Mindset ได้ส่งมอบพลังดีๆ แบบนี้ต่อไป อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กดแชร์คลิปนี้ออกไปให้กับคนที่คุณรัก หรือคนที่คุณคิดว่าต้องการพลังใจ และพลังการลงมือทำในตอนนี้ และที่สำคัญที่สุดอย่าลืมกดติดตามช่องสำเร็จด้วย Mindset พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะไม่พลาดเนื้อหาดีๆ ในการพัฒนาตัวเองที่จะช่วยให้คุณก้าวสู่ความสำเร็จในทุกด้านของชีวิตครับ ขอให้ทุกคนใช้พลังของวันนี้ให้เต็มที่นะครับ และจำไว้ว่าคุณทำได้ครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ